ลาบูลาบูลาลาบู ยก เข้าเรื่องค่ะ จุกกะอีเวนแซนไซค่ะวันนี้มาพบกับเนียงแล้วนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะวันนี้เนียงจะพามาชมต้นนี้เลย เป็นตัวไทเทเนียมขับ4นะคะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้คุณอั้นไปบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแลนดอนนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ บางทีอาจจะตัดกับสีอื่นก็ได้จะตัดเป็นสีดำล้วนก็ได้นะคะ และชุดต่อไปค่ะก็คือตัวนี่เลยค่ะ เป็นชุดแต่งของ AKC นะคะ จะทำให้รถดูมีมิติขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้สังเกตไหมเอ่ย เป็นแรปดำด้านทั้งคันนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่ข้างหน้า ด้านบน รวมไปถึงด้านข้าง ที่จับก็เป็นดำด้านทั้งคัน และตรงนี้นะคะ ลูกค้า request อีกแล้ว เป็นแม็กยอดนิยมนะคะ เป็นแม็กเวกนะคะ ซึ่งรัดด้วยยางโตโยไทนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นยางตัว RT นะคะ จะมีดอกที่มันขนาดใหญ่ขึ้น สามารถเกาะถนนได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งชุดกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นตัว AKC เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะอย่างไรแล้วนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจแบบนี้หรือแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนของรถรุ่นฟอร์ดนะคะ เพียงลูกค้าหาชุดแต่งมาให้กวางนะคะ กวางสามารถทำให้ลูกค้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ ติดต่อกวางมาได้ที่นะคะ 0968648294 หรือมาพบกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ ละมือละมือ